สวัสดีเด็กๆนักเรียนทุกคนนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 นะคะที่น่ารักทุกๆคนเนาะวันนี้ตรงกับเช้าวันอังคารที่ 20 นะคะกรกฎาคมพุทธศักราช 2564 ค่ะมาพบกับครูฝนอีกแล้วในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้มีเด็กเข้าเรียนมาทั้งหมด 20 คนแล้วนะคะ 21 แล้วค่ะตอนนี้เนาะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลยนะคะคนไหนที่เข้ามาทีหลังก็ให้เพื่อนตามมาทีหลังเนาะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณครูขออนุญาตแชร์สกรีนเลยนะคะ วันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะเรียนกันนะคะเป็นกิจกรรมหัวข้อนี้นะคะ ก็คือสำนวนที่เป็นสุภาษิตเด็กๆเข้าใจคำว่าสำนวนที่เป็นสุภาษิตไหมคะสุภาษิตคืออะไรนักเรียนคำว่าสุภาษิตคืออะไรคะตามความหมายและความเข้าใจของเด็กๆเองเด็กๆทราบไหม คำว่าสุภาษิตคืออะไรลูกเด็กๆเคยได้ยินได้ฟังไหมความหมายของเขาคืออะไรคะ เคยได้ยินไหม สุภาษิตคืออะไรคะ สุภาษิตคืออะไร สำนวนหรือถ้อยคำคืออะไร เช่นอะไรบ้างนะคะเช่นน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหรงขี่อะไรคะขี่ช้างจับตั๊กแตนเข็นครกขึ้นเขาทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายแบบนี้ค่ะจับแพะชนแกะแบบนี้ค่ะเราเรียกว่าสำนวนที่เป็นลักษณะของสุภาษิตเพราะนั้นถามว่าสุภาษิตคืออะไรตามความเข้าใจของหนู ใครตอบได้บ้างสุภาษิตคืออะไรคะลูกคำว่าสุภาษิต ใครตอบได้มีไหม กิ่งอยากจะตอบใช่ไหม กิ่งลองตอบคุณครูสิ เห็นกิ่งพูดอยู่ตอบถูกผิดไม่เป็นไรค่ะลูกไม่เป็นไรเราให้ความร่วมมือในกิจกรรมไม่เป็นไรค่ะหนูลองตอบมาสิสุภาษิตคืออะไรลูก สุภาษิตคืออะไรคะตอบสิ ใครจะตอบนอกจากกิ่งใครอยากจะตอบตอบได้นะคะตอบมาเลยลูกไม่เป็นไร สามารถตอบ
คติ
ได้ลูกไม่ต้องอาย
คติสอนใจเหรอครับ
เก่งมากใครคะเนี่ยเก่งมากเลย ใครคะรายงานตัวหน่อยลูกทำดีไม่ต้องอายค่ะตอบมารายงานตัวมาใครคะที่ตอบเมื่อสักครู่นี้
ชานนท์ครับ
เก่งมากนะคะเก่งมากเลยนะสุภาษิตก็คือถ้อยคำหรือข้อความที่ใช้เป็นแนวคิดคติเตือนใจนะลูกนะเราเรียกว่าสุภาษิตนะคะเพราะฉะนั้นสำนวนที่เป็นลักษณะสุภาษิตนะคะก็คือถ้อยคำสั้นๆลูกที่เราเอามาประกอบในประโยคเป็นลักษณะของถ้อยคำที่เป็นสุภาษิตโดยเราจะแทรกเข้าไปในเนื้อหาของประโยคนะลูกนะเพื่อให้ประโยคหรือข้อความในประโยคนั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเป็นลักษณะของการอธิบายนะคะให้เห็นภาพพจน์นะคะชัดเจนมากยิ่งขึ้นเราเรียกว่าสำนวนที่เป็นสุภาษิตซึ่งลักษณะของสำนวนที่เป็นสุภาษิตนะลูกนะจะแทรกอยู่ในประโยคนะคะแทรกอยู่ในข้อคิดเป็นลักษณะของคำพูดก็ได้ค่ะเนาะทำให้เราสามารถที่จะแบบเห็นข้อมูลที่มันมีความเด่นชัดมากยิ่งขึ้นโอเควันนี้เราจะเรียนเรื่องของสำนวนที่เป็นสุภาษิตนะคะ โอเค เรามาดูนิยามคำจำกัดความของคำว่าสำนวนที่เป็นสุภาษิตกันว่าหมายถึงอะไรนะคะไปเลยนะคะสำนวนที่เป็นสุภาษิตก็คือถ้อยคำหรือข้อความที่เป็นแนวคิดในการดำเนินชีวิตนะลูกนะเพื่อให้เรานั้นสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราโดยลักษณะของถ้อยคำหรือข้อความนั้นจะเป็นข้อความที่ให้เราปฏิบัติดีและปฏิบัติชอบนั่นเองเราเรียกลักษณะของถ้อยคำหรือข้อความนี้ว่าสำนวนที่เป็นสุภาษิตนั่นเองนะคะทีนี้นะคะต่อไปเมื่อเรารู้เกี่ยวกับความหมายของสำนวนที่เป็นสุภาษิตแล้วใช่ไหมทีนี้เราจะไปดูกันค่ะลูกว่าหลักในการวิเคราะห์ถ้อยคำหรือข้อความที่เป็นสำนวนสุภาษิตนั้นมันมีหลักอย่างไรบ้างหลักการข้อที่1นะลูกนะทีนี้เรามาดูกันนะคะก็คือเราจะใช้ลักษณะของถ้อยคำหรือสำนวนที่เป็นสุภาษิตนี้ประกอบในการพูดหรือการเขียนคำในภาษาไทยเพื่อเป็นลักษณะของการอธิบายลักษณะของความหมายของถ้อยคำหรือข้อความนั้นให้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ2ใช้ประกอบในประโยคนะคะเป็นลักษณะของการอธิบายความหมายของคำเป็นการขยายบริบทของประโยคนะคะให้ชัดเจนเนาะให้มีความหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเห็นเป็นภาพมากยิ่งขึ้นข้อ3จะใช้ในส่วนของการอธิบายความหมายของคำนะคะและข้อความและข้อ4นะคะใช้เป็นข้อคิดหรือแนวคิดเครื่องเตือนใจในชีวิตเวลาที่เราจะใช้ในการดำรงชีวิตนะคะเรามักจะนำถ้อยคำที่เป็นสำนวนสุภาษิตนี้เอาไปประกอบในการพูดและการเขียนสำนวนบางสำนวนนั้นก็ให้แนวคิดในการใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีนะคะเช่นอะไรคะเก็บหอมรอมริบแบบนี้ก็หมายถึงลักษณะของคนที่อะไรคะค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมเงินทีละเล็กทีละน้อยนะคะสอนให้เรารู้จักประหยัดอดออมนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะถ้อยคำที่เป็นสุภาษิตนั้นจะปรากฏในชีวิตประจำวันของเด็กๆเยอะมากเลยนักเรียนซึ่งนะคะลักษณะของถ้อยคำหรือข้อความที่เป็นสุภาษิตนั้นจะแทรกอยู่ในลักษณะของประโยคหรือในลักษณะของคำพูดก็ได้นะคะโอเคค่ะเมื่อเรารู้เกี่ยวกับหลักการใช้ถ้อยคำที่เป็นสุภาษิตไปแล้วเนาะวันนี้นะคะคุณครูจะมีตัวอย่างนะคะมาให้เด็กๆวิเคราะห์เกี่ยวกับตัวอย่างของถ้อยคำที่เป็นสำนวนสุภาษิตกันนะคะเด็กๆมาดูถ้อยคำหรือข้อความที่เป็นสำนวนสุภาษิตสำนวนที่1นะคะเรียกว่าปากโป้งปากโป้งในที่นี้ถ้าแปลนะลูกนะจะเป็นลักษณะของคำที่เป็นคำโดยนัยปากโป้งในที่นี้หมายถึงคนที่อะไรคะเก็บความลับเอาไว้ไม่อยู่ไม่อยู่โทษทีค่ะวรรณยุกต์วางผิด ขออภัยนะคะ เป็นลักษณะของการเก็บความลับเอาไว้ไม่อยู่นะลูกนะก็คือพูดนะคะพูดโพล่งออกมาโดยที่อะไรคะโดยที่เรื่องบางเรื่องเวลาคนอื่นที่เขาพูดเนี่ยนะเขาอาจจะไม่อยากให้เราได้ไปรู้กับเขาเรารู้ความลับนั้นมาแล้วเราก็เอาความลับนั้นไปบอกต่อเราเรียกคนลักษณะแบบนี้ว่าคนปากโป้งนั่นเองนะคะคือพูดจาอะไรต้องระมัดระวังถ้าเรากลายเป็นคนปากโป้งนะคะเราก็จะไม่มีใครคบนะลูกนะสำนวนนี้เป็นสำนวนในเชิงลบเป็นลักษณะของการตักเตือนนะลูกนะ ถ้อยคำสุภาษิตที่2ก็คือน้ำน้อยแพ้ไฟนะคะก็คือหมายถึงเปรียบเทียบในลักษณะของคนที่มีกำลังน้อยกว่านะคะและเกิดอาการเสียเปรียบนั่นเองนะคะมีกำลังน้อยกว่าสู้เขาไม่ได้นะคะหรือตกอยู่ในภาวะเสียเปรียบเราเรียกว่าน้ำน้อยแพ้ไฟนะคะต่อไปค่ะสำนวนที่3นะคะยกเมฆหมายถึงกุเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องนะไม่ใช่เรื่องจริงคุณครูพิมพ์ตกแล้วกุเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจริงขึ้นมานะลูกนะกุเรื่องที่เป็นลักษณะของเรื่องที่พูดจาโกหกขึ้นมานะคะไม่ใช่เรื่องจริงนะคะโกหกขึ้นมาแล้วก็ทำให้คนอื่นนั้นอะไรคะหลงเชื่อแบบนี้เป็นต้นคนลักษณะแบบนี้ก็ไม่ดีนะคะเป็นลักษณะของการเตือนสติให้เรารู้ว่าเวลาที่เราจะพูดหรือเวลาที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราไม่ควรยกเมฆก็คือไม่ควรไปอะไรคะไปกุเรื่องขึ้นมาทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องนั้นเวลาที่เพื่อนรู้มาหรือคนอื่นเขารู้มาทีหลังเขาก็จะเกิดความเสียใจแล้วก็ไม่ศรัทธาในตัวเราด้วยนะคะสำนวนนี้ก็เป็นสำนวนในเชิงลบเช่นเดียวกันนะคะ ไปต่อสำนวนที่4นะลูกจมูกมดนะคะก็คือได้กลิ่นรวดเร็วนะคะหรือนะคะได้รับเรื่องราวได้ข่าวคราวอย่างรวดเร็วนะคะอันนี้อย่างคล่องเลยเราเรียกว่าจมูกมดนะคะ สำนวนที่5เสือนอนกินหมายถึงสบายนะคะคือไม่ต้องทำอะไรนะคะก็มีอยู่มีกินมีใช้เราเรียกลักษณะสำนวนนี้ว่าเสือนอนกินนั่นเองนะคะ ต่อไปสำนวนที่6นะคะเสือผู้หญิงอันนี้เป็นลักษณะของการประพฤติปฏิบัตินะคะก็คือของกล่าวถึงลักษณะของความประพฤติของผู้ชายนะคะที่มีความเจ้าชู้นะคะจะเป็นลักษณะของผู้ชายที่มีเสน่ห์นะคะและชอบหว่านล้อมผู้หญิงทั่วไปนะคะอันนี้เป็นสำนวนในเชิงลบนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะรูปร่างหน้าตาหล่อเหลามีอะไรคะมีเงินมีทองเงี้ยไปหลอกผู้หญิงนะคะมากมายเอารูปร่างหน้าตาของตัวเองนะคะมาหว่านล้อมผู้หญิงคารมดีแล้วผู้หญิงก็หลงเชื่อเราเรียกนะคะลักษณะของผู้ชายนี้ว่าเสือผู้หญิงนั่นเองนะคะอันนี้เป็นลักษณะของตัวอย่างนะคะเกี่ยวกับลักษณะของถ้อยคำหรือสำนวนที่เป็นสุภาษิตที่เราปรากฏใช้ในชีวิตประจำวันนะคะค่อนข้างที่จะใกล้ตัวเรานะคะกิจกรรมสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆทำกิจกรรมก็คือ ให้เด็กๆแต่งประโยคจากสำนวนที่เป็นสุภาษิตให้ถูกต้อง มีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนักเรียน 10 ข้อดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือเท่าหัวงู อันดับแรกเด็กๆจะต้องทราบความหมายก่อนว่าคำว่าเท่าหัวงูนั้นหมายถึงอะไร วันนี้เราจะเขียนโจทย์ไปก่อนนะคะ แล้วสำนวนไหนที่สามารถแต่งได้เด็กๆแต่งไปเลย สำนวนที่2นะคะ แกะดำหมายถึงอะไร แต่งเป็นลักษณะของประโยค ข้อ 3 จับแพะชนแกะนะคะ เอาจับแพะชนแกะมาแต่งเป็นประโยคจะได้ว่าอย่างไร ข้อ 4 ดาวนะคะ เอามาแต่งเป็นประโยคจะได้ว่าอย่างไร ข้อ 5 หัวกะทิ ข้อ 6 ใจดีสู้เสือ ข้อ 7 งอมพระราม ข้อ 8 ไปวัดไปวา ข้อ 9 จับเสือมือเปล่า และข้อ 10 คว้าน้ำเหลวนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของถ้อยคำที่เป็นสุภาษิตทั้งหมดเลยนะคะจำนวนทั้งหมด 10 ข้อที่คุณครูจะให้เด็กๆได้วิเคราะห์วันนี้นะคะ จะให้เด็กๆจดสาระสำคัญลงไป แล้วก็เวลาที่เหลือก็คือเราจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในสมุดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะให้เด็กๆพิจารณาว่าถ้อยคำหรือสำนวนที่เป็นสุภาษิตนั้นนะคะ เราจะเอาไปแต่งเป็นประโยคได้อย่างไรบ้าง โดยเด็กๆจะต้องทำการวิเคราะห์ถ้อยคำหรือสุภาษิตนี้นะคะ ให้มันสอดคล้องกันกับประโยคนะคะ ไม่ใช่ว่าสำนวนสุภาษิตแปลแบบนี้ เอาไปแต่งเป็นประโยคอีกแบบนึงนะคะ ซึ่งมันไม่ถูกความหมายไม่ได้นะคะ ซึ่งลักษณะของการแต่งประโยคจะต้องให้สอดคล้องกับถ้อยคำสุภาษิตด้วยนะคะ โอเคค่ะ มีอะไรไหมคะ ศักดิ์นรินทร์เปิดไมค์ทำไมคะ มีอะไรสงสัยหรือเปล่าคะ โอเคค่ะ ถ้าเด็กๆมีคำถามอะไรนะคะ ก็ค่อยๆถามคุณครูเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ บทเรียนออนไลน์นะลูกนะ เรื่องถ้อยคำที่เป็นสุภาษิตนะคะ คุณครูก็ขอจบคำอธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ
คุณฝนครับขอจะไปเข้าน้ำหน่อยครับ
มาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ